สวัสดีค่ะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ เราจะทำเมนู วุ้นเส้นผัดใส่ไข่แล้วก็กะหล่ำปีไว้ให้เด็กไว้รับประทานเล่นๆหรือว่ารับประทานเป็นอาหารมื้อหลักก็ได้มีคุณค่าและมีประโยชน์มากๆเลยมีวิธีการทำหรือขั้นตอนยังไงไปชมกันในคลิปได้เลยค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟ แล้วก็กลิ้งน้ำมันให้ทั่วก้นกระทะนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะทำการรวนไข่ก่อนซึ่งวันนี้เราจะใช้ไข่ไก่สองฟอง พอน้ำมันร้อนแล้วเทไข่ลงไปยีได้เลยค่ะ ยีไข่ให้แตกแต่ว่าไม่ต้องให้สุกมากนะ เสร็จแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปเลย ใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไป น้ำปลา น้ำมันหอย น้ำตาล ทีเด็ดอยู่ตรงที่เราเติมน้ำ กระเทียมดองเพื่อเพิ่มรสชาติ ความเปรี้ยวนิดหน่อยแทนน้ำมะขามเปียกได้นะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เราลองชิมดูนะว่ารสชาติที่เราปรุงไปตอนแรกอ่ะถูกใจหรือยัง ถ้ายังไม่ถูกใจเราสามารถเพิ่มน้ำตาลน้ำปลา เข้าไปได้นะ อืม อร่อย เติมซีอิ๊วดำ สักเล็กน้อยเพื่อเพิ่มสีสันให้กับผัดวุ้นเส้นของเรา ก่อนที่เราจะเอาวุ้นเส้นลงไปเติมน้ำไปอีกนิดหน่อยค่ะ เพราะว่า
เติมน้ำอีกนิดนึง
น้ำปรุงมันงวดลงไปเยอะเหมือนกัน ใส่กะหล่ำปีแล้วก็วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำจนนุ่มแล้วลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวเราใส่วุ้นเส้นเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ ดูมันน้อยเกินไปเดี๋ยวจะไม่อิ่ม พอวุ้นเส้นเริ่มสุกแล้ว เราก็ใส่ ต้นหอม ที่หั่นไว้ เพื่อเพิ่มสีสันและก็เพิ่มความหอม ลงไปจ้า
เรียบร้อยเมนูทานเล่น
ตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟให้ลูกสาวสุดที่รักของเราได้เลยจ้า เป็นยังไงบ้างคะลูก ปากมันแผลบเลย วุ้นเส้นผัดใส่ ไข่แล้วก็กะหล่ำปี เป็นยังไงโชว์ผลงาน เกลี้ยงตับเลย เกลี้ยงแบบว่า อร่อยไหมคะ
อร่อย
พูดดังๆอร่อย
อร่อย
เอาใหม่ อร่อยไหมคะ
อร่อย
ชอบไหมคะ
ชอบ
อยากกินอีกไหม
ตอนนี้อิ่ม
ตอนนี้อิ่มก็แล้ววันหลังอยากกินอีกไหม เออ โอเคแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ฮันนี่ฟาร์มเกษตรอินทรีย์ออนไลน์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะ
ชื่อปั๊บยูมุยยอง